โต๊ะกันแล้วก็ พอเวลารวมบิล อ่าพอมันสแกนโต๊ะไหนเช็คบิลเวลาเช็คบิลมันก็จะขึ้นรวมแล้วที่นี่เพิ่นก็ต้องการจ่ายแยกสิไหมครับซึ่งซึ่งระบบตอนนั้นคือคือเรายังไม่ได้ทำแบบจ่ายแยก จ่ายรวมเป็นรอบโต๊ะมันเปิดร้านใหม่มันก็จะมีข้อผิดพลาดธรรมดา ในความว่ามันใหม่แม่นบ่ครับ แต่ว่าเหตุการณ์เป็นเลยจ้ะ รีบซื้อเลยรีบซื้อเลยได้ไหม เอาขึ้นมานั่งตากแดด ขึ้นมานั่งตากแดด กำลังซ้อมครับ ซื้อมือแรกเลยยันไข่โอ้ยผู้ใดบ่ซื้อนี่ไข่แท้ อดบ่ได้ดอกจังไดก็ต้องซื้อ พี่น้องจังไดก็ต้องซื้อบ่ต้องฉะนั้นบ่ต้องอดครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดเลยเข้ากลุ่ม นะครับทุกคนจะได้เห็นจะได้สนับครับเป็นเป็นมือแรก มันก็สิมีความตื่นตาตื่นใจเนาะได้ลองของใหม่แม่นบ่ล่ะ นั่นล่ะนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทก็คงจะไม่แพงจนเกินไปนะครับตอนนี้อยู่ในกลุ่มก็ประมาณ สามพัน คนแล้วนะครับ อยู่ในกลุ่มประมาณ สามพัน คนแล้วครับผม ครับ แม่ไปใส่พิวิทย์ โอเค มัน มันได้สนับสนุนคันครับทั้งนี้ทั้งนั้น พี่น้องดีครับ คือเฮาเสิร์ฟ มีการอัปเดตโชว์อัปเดตผลงานอยู่ตลอดลงทุนกับการแสดงอยู่เสมอมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอด นะครับเพื่อตอบแทนพี่น้อง แลกทุนจากพี่จากน้องคนละร้อยกว่าบาทในแต่ละรอบ นะครับ ซื้อมาแล้วก็ขอให้รวยครับขอให้มีแต่ความสุขถือว่าได้ทำบุญเนาะให้บอยได้เลี้ยงลูกน้องสามร้อยสี่ร้อยกว่าคนปีนี้เกือบสี่ร้อยคนครับ ปีนี้นี่ลูกน้องหลายก็เก้าเกือบสี่ร้อยคนนะฮะผู้ใดสนับสนุนมานี่ก็สิได้บุญทำน้ำกันกับผม ถือว่าคิดว่าสิได้บุญหลายเติบอยู่นี่ครับเพราะว่าบางคนเขาบ่ได้มีทางเลือกในการทำอาชีพ บางคนไม่มีทางเลือกในการ ที่จะเลือกอาชีพ บ่ได้มีการศึกษาบ่ได้มีครอบครัวบ่ได้มีเอียงมาแต่ก็มาอยู่วงผมก็เลี้ยงได้หมด ร้านอาหารคาเฟ่เนี่ย ผู้จัดการแล้วก็คัดคนเนาะที่จะทำงานได้จริงๆเพราะว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันกับฟิกว่ามันต้องใส่คนประมาณใดตายโต แต่ว่าอันนี้มันจำได้จำต้องใส่จำนวนคนหลาย ครับมันต้องใส่คนหลายฉะนั้นผู้ใดมาผมก็รับเลี้ยงไว้เมื่อบางคนก็เป็นแต่เล็โตนนะฮะบางคนแม้กระทั่งแบบ พ่อแม่อยากทั้งกันสิไหมครับเป็นลูกกำพร้ามาอยู่นำ ผมก็ ซื้อเครื่องสำอางนี่คู่เปคู่ปอปีเนี่ย ด้วยความว่ามาเป็นครูสอนเต้นเด็กแล้วก็มันได้คุกคีกัน ไอ้ หน้าแหล่โอ้ย ลงไหลได้บ่นี่ บางคนนะฮะบางคนที่เพิ่นมาอยู่น้ำเฮาเนี่ยคือบางคนเนี่ยอยู่มาเป็นสิบปียี่สิบปีอยู่แบบไม่กลับบ้านเลยเพราะว่าเขารู้สึกว่าตรงนี้คือบ้าน ช่วงปิดวงแบบนี้ครับเราไม่ได้มีรายได้ให้กับเด็ก แต่เฮากับพยายามที่จะรอเลี้ยงด้วยการ support ด้านอื่นๆ อาหารที่พัก นะที่พักก็เป็นห้องก็มีแอร์นะครับแล้วก็มีจ่ายแบบ ค่า เบี้ยเลี้ยงนะครับ สัปดาห์ละร้อยสองร้อยอย่างประมาณเนี่ยเพื่อให้น้องได้ซื้อน้ำได้มีเงินติดโตครับผู้ผู้มีกับมีเลยครับผู้บ่มีกับบ่มี บอสถามหน่อยค่ะเสื้อ meeting น้องแอนไม่ได้ไปเสื้อจะส่งเมื่อไหร่คะ แม่ยังไม่ได้เสื้อเลยเดี๋ยวผมทักไปนะแม่สง่าพี่เจเป็นคนส่งครับผมเจเจเป็นคนส่งครับ เดี๋ยวผมตรวจสอบให้นะครับ ครับบางคนก็บ่เมื่อบ้านก็อยู่ใส่ชีวิตอยู่นี่เหมือนบ้านเจ้าของเฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วในในในความเป็นเราเนี่ยที่จ่ายเงินกันเป็นงานเนาะแต่ว่าคือวงมันมีงานทุกมื้อแต่ว่ามันมีช่วงที่ต้องหยุดก็คือช่วงหน้าฝนมิถุนากรกฎาสิงหากันยานี่สี่เดือนหยุดเนี่ยคือทุกคนจะต้องเก็บเงินในช่วงฤดูงานแปดเดือนนะครับ แปดเดือนนี้ต้องเก็บเงินแบ่งมาเพื่อที่จะ ดูแลตัวเองในช่วงสี่เดือนที่หยุดหมอลำมันเป็นอย่างสี่แต่ว่ารายได้ของแต่ละคนมันสูงกว่าค่าแรงขั้นต่ำนะเพราะว่าค่าแรงอยู่เนี่ยค่าแรงต่ำสุดนี้คือรายละห้าร้อยนะครับค่าทำงานอ่ะแล้วก็มีงานทุกวันแต่ว่ามันเต็มที่คือมันได้แปดเดือนเต็มๆนะครับเต็มที่คือมันได้แปดเดือนเต็มๆนะครับแล้วก็ต้องมาหยุดนะครับฝนสี่เดือนเพื่อที่จะฟอร์มผลงานใหม่ในแต่ละปีฉะนั้นน้องๆผู้ใดจัดการเจ้าของใดก็สิอยู่แบบบ่ขัดสนเพราะงานเขามีตลอดเนาะแต่บางคนก็ มีภาระที่บ้านหรือใช้จ่ายอะไรโดยที่แบบเกินเหตุมันก็สิบ่เหลือเงินกันนี่แหละผมก็ต้องเป็น ก็ต้องช่วยเขานะครับอาจคือเราช่วยเรื่องเงินไม่ได้หรอกเพราะว่าเราก็เข้ากระจายเงินเป็นงานไหมเราก็ไม่มีงานเหมือนกันอันนี้คือเราแต่เราต้อง เราต้องดูแลเขาค่าน้ำค่าไฟค่าอะไรต่างๆหมู่บ้านคุณแอนจ่ายค่าไฟหกหมื่นกว่าบาท ของบอดโนดอีสานนครศรีกับคงสิบต่างกันนะครับ ของพี่บอสโนตก็คงไม่ต่างกันค่าไฟในช่วงคนมาอยู่ร่วมกันนี่ก็สิประมาณ อย่างต่ำนี่สามค่าแรงขั้นต่ำห้าร้อยบาทมันก็สิสูงกว่าค่าแรงตามตามกฎหมายเนาะ นะครับแล้วเราตอนนี้คือเราเข้าระบบภาษีแต่ว่าก็จะเป็นการจัดจัดจ้างแบบ ไม่ได้ตลอดทั้งปีนะครับจ้างเราก็เฉลี่ยงานต่อเดือนอะไรมาประมาณนี้ นะครับฉะนั้นผู้ใดมาสนับสนุนผมเนี่ยร้อยห้าสิบเจ็ดบาทสำหรับไล่กลุ่มเปิดของใจเกินร้อยนี่ถือว่าได้มาทำบุญนะฮะได้มาทำบุญ รอในกลุ่มแล้วขอบพระคุณพี่บาหยันครับ รอในกลุ่มแล้วจ้าไปหน้าเวทีด้วยโอ้ยขอบคุณหลายๆครับ ปีใหม่มีคิวสุรินทร์บ้างไหมครับสุรินทร์มีอยู่ตลอดเลยครับ หมอลำใจเกินร้อยนี่เป็นขวัญใจอีสานใต้ อุดรหนองคายกะลายคือกัน แถวดงเข่งกิโลศูนย์อุ่นสวงยังจำได้ ยายาโม บุรีรัมย์ในเอาโอทำ เว้าจมละงมหาเคยเยี่ยมยามเคยมาบ่แวะถามยาใจน้อย ใจเกินลอยยังคอยท่า อาสามาโนใส ซอย งอแล้วเนี่ยบ่ ตายบ่ตายเขาไปฝังหลวด ฟังกับข่อยเลยมีเอาแล้วพินเจ้า พออยากเห็นหน้าย้ำเจ้างอนย้ำเจ้าเครียดเด้คือสิงำตุสุอยู่เนาะ ซื้อตลอด พี่วัชรีซื้อตลอดจริงๆครับตั้งแต่ ตั้งแต่ ก่อนที่จะมียังไม่ได้ลิงก์เข้ากลุ่มทักเฟซส่วนตัวผมได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะ แต่ว่าส่งสลิปมาให้ผมเลย หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาท โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวบอยขอตัวไปเบิ่งน้องๆซ้อมช่วง ภาคบ่ายนี่เป็นการซ้อมลำเลียงครับแล้วสามทุ่มก็สิเริ่มซ้อมแดนเซอร์ เพราะว่าช่วงช่วงเช้าแดนเซอร์เพิ่นไทย โปรไฟล์ตั้งแต่เช้าบ่ได้หลับบ่ได้นอนกันก็เลยช่วงบ่ายก็เลยงดซ้อมช่วงคอนเสิร์ตนะครับก็เปลี่ยนมาเป็นซ้อมลำเลียง แต่นักดนตรีก็เฮ็ดงานหนัก ขอบคุณแม่ๆพี่ๆที่แบบว่า อ่า ส่งปัจจัยมาให้บ่าวนนท์ ซื้อน้ำน้ำหวานน้ำอัดลมมาแจกในทุกๆมื้อมีมีเจ้าภาพ จะเรียกว่ามีเจ้าภาพก็ได้ มีแม่ๆมีคนใจดีมาแจกทุกวันครับโดยส่งปัจจัยไปให้บ่าวนนท์นะครับแจกน้ำ อ่าน้ำโคกน้ำอัดลมน้ำหวานสปอนเซอร์เอ็มลอยให้กับน้องๆทีมงาน นะครับ ทุกๆรอบเลยขอบพระคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวบอยไปเบิ่งน้องๆเขาซ้อมกันด้วยครับ ไปแล้วครับอย่าลืมเข้ากลุ่มปิดนะครับแล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์น้ำแน่ยี่สิบเจ็ดกันยายนนี้เปิดฤดูกาลอยู่ บ้านหมอลำใจเกินร้อยมหาสารคามนะครับแล้วก็มีบัตรกลุ่มปิดด้วยที่เพจซื้อตัวออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยครับ